So ready now, everybody. So you got to move on. We are monsters of the world. Better up.
พี่พัสดุโทรมาจ้ะ หลุดลอย
Everybody, so you have to move. Monsters of the world.
ก็คือแอร์แรงเกินคุณนะ
Let me show you who we are. Better, better up.
แล้วรูหูฉันอยู่ที่ใดกันเล่า เฮ้ย รูตันปะเนี่ย ฉันก็มองไม่เห็นรูฉัน ลิซ่า สุดๆ ฮัลโหล รูหู เฮ้ย หารูไม่เจอ
I said, hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star.
เอา หารูไม่เจอ รูหูหาให้ไปไหน
Girl, sit, sipping on a dash, she a rock star, make it fit.
หาเจอแล้วจ้ะ
Me Japanese, I said, hi, hi. That's my life, life, baby. I'm a rock star. I'm a rock star. I'm a rock star. It's a hi, hi. Yes, yes.
น้องหู คือหลายรูเกินแล้วตันทุกรูเป็นไรเอ่ย ฮัลโหล ใช่แลนสร้อยกรีนแมน แต่ตอนนี้ฉันมีปัญหากับรูหูฉันอยู่ น้องหาให้ไปไหนฮะ Can I help you <laughs> Thank you ค่ะ ฉันว่ารูหูฉันจะตัน เอาจริงปะ แรงมาก อ่ะไม่ตัน ชอบค่ะ ชอบพี่จีซู พี่จีซูสวยอะ
That's my life, life, baby. I'm a rock star.
น่ารักเนาะ ฉันเพิ่งไปตามมาใหม่แก น่ารักเกิน ให้ซองมาแบบ โอ้ย โคตรจะเท่ โคตรจะอะไร ซื้อสร้อยมาด้วย รูปตัวจี น่ารัก อันนี้เป็นอันเดียวที่ใส่แล้วไม่แบบไม่คันหู คอนแทคหรอจ๊ะ คอนแทคหาได้ง่ายๆเลยค่ะ ในตอตอก็มี คิลาล่า ไปซื้อได้ สีอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวบอก เดี๋ยว เดี๋ยวบอกไปเยอะแล้วเดี๋ยวมัน เดี๋ยวคุณ เอ ไอ เขาจับโป๊ะได้ เล็บสีกะปิกระจายจ้า โคตรโตอินอะ มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ คืนนี้พวกเธอจะมาดูฉันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะแน่นอน ขอบคุณมากค่ะ หาเหรียญไว้ให้พร้อมนะคะวันนี้ <laughs> แต่งหน้าเองค่ะ Everyday look ค่ะ feel แบบ I woke up like this โคตรจะน่ารัก คือจริงๆอ่ะมีสร้อยกรีนแมนอีกอันหนึ่งที่พี่แฟนคลับให้มาเหมือนกัน แต่ว่าเอ่ม มัน ตะขอเล็กแล้วเราแบบ ต่อเล็บต่อเล็บต่อเล็บ มันก็เลยไม่ได้ใส่แต่ว่าเป็นกรีนแมนเหมือนกัน อ่าพันมั่วตัวตุ้มเป่ง ฟ้าผ่า
Take on the sled as we take.
อย่าดมติดแกรม ดมแล้วหอมสดชื่น นี่วันนั้นไปสั่งถุงเท้ามาจ้ะ คือมันน่ารักมากแบบ มีอยู่จริงแล้วคู่ไม่กี่บาท ลายแบบ คุณหนูคุณใจคุณไร เป็นโบเห็นไหม โคตรแบ๊ว
I swear it.
ทุกคนเดี๋ยวเขาไปแล้วนะ ชินเจ้า สวัสดีนะคะ เจอกันคืนนี้นะคะสำหรับใครที่ คิดถึงจีน่า อย่าลืมทานข้าวด้วยนะคะ ขอไปทำภารกิจสำคัญก่อนนะคะ บ๊ายบาย วันนี้แต่งหน้าเป็นแคปชั่น ไอ้ขี้ดื้อ บ๊ายบาย